สั้นสตอรี่ เรื่องสั้นดีๆ จากครูปรีชา หญิงตาบอด มีหญิงสาวตาบอดคนหนึ่งรู้สึกเกลียดตัวเองที่ตาบอด แต่คนที่เธอไม่เคยเกลียดคือแฟนหนุ่มของเธอเองที่คอยดูแลเธออยู่เสมอ เธอบอกว่าเมื่อไหร่ที่เธอมองเห็นขึ้นมาเธอจะแต่งงานกับเขา วันหนึ่งมีคนบริจาคตาคู่หนึ่งให้กับเธอ เธอสามารถมองเห็นได้แล้ว แฟนหนุ่มจึงได้ทวงถามเธอ ตอนนี้คุณมองเห็นแล้ว คุณจะแต่งงานกับผมอยู่ไหม หญิงสาวคนนั้นรู้สึกช็อกที่พบว่า แฟนหนุ่มของตนเองก็ตาบอดเหมือนกัน จึงได้ปฏิเสธที่จะแต่งงานกับเขาไป แฟนหนุ่มจึงต้องเดินจากไปทั้งน้ำตา โดยทิ้งจดหมายเอาไว้ให้เธอ ข้อความในนั้นมีอยู่ว่า ดูแลตาของฉันให้ดีด้วยนะที่รัก เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป จิตใจของคนก็เปลี่ยนตาม